สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่วิดีโอวิเคราะห์ภาพรวมเซ็ตประจำวันที่ สิบสี่ มกราคมนะครับ เอ่อเมื่อวานเนี่ยราคายังมีการปรับตัวลงมาอ่ายังยังปรับตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับมีการแท่งหนึ่งวันเนี่ยปิดเป็นโดจินะครับก็คือมีการปรับตัวขึ้นไปแล้วก็ลงมาอยู่ใกล้ๆเคียงราคาเปิดปิดเนี่ยใกล้เคียงกันเลยนะครับก็มองให้เห็นถึงการพักตัวในระยะสั้นนะครับแรงซื้อเนี่ยมันค่อนข้างหายไปเนาะแผ่วไปช่วงนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ อ่า ก็ จากการที่ราคามันยังคงรักษาระดับอยู่ได้เหนืออยู่เหนือโซนแนวรับที่เคยเป็นแนวต้านก่อนหน้านะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้เนี่ยก็ผมก็ยังมองว่ายังมีโอกาสที่จะค่อยๆปรับตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้อยู่นะครับแล้วก็ในกรณีที่มันย่อลงมาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะ ปรับตัวลงมาทดสอบโซนแนวรับตรงนี้นะครับซึ่งถ้าไม่หลุดถ้าไม่หลุดไปเนี่ยนะครับถ้าไม่หลุดไปผมมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวกลับขึ้นไปต่อนะครับโดยโซนแนวต้านด้านบนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จุดนะครับโดยมีเป้าที่เราคาดว่ามันน่าจะไปทดสอบได้ นะฮะในช่วงแรกก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้า จุดนะครับประมาณนี้ส่วนในกรณี worst case นะครับถ้ามันเบรกลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ นะครับก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาทดสอบบริเวณ หนึ่งพันสี่ ร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด จุดได้นะครับซึ่งเป็นแนวรับก่อนหน้านะครับที่เคย รับให้ราคามัน rebound กลับขึ้นไปด้านบนนั่นเองนะฮะส่วนถ้า worst case แบบแย่จริงๆนะครับก็คือหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับลงไปนะครับก็ราคาน่าจะมีโอกาสที่จะไหลลงไปพักตัวในระยะกลางถึงระยะยาวนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสาม ได้ประมาณนี้ครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมเซตประจำวันนี้นะฮะแต่ภาพรวมตอนนี้ในในระยะสั้นถึงระยะยาวผมยังมองว่ายังมีน้ำหนักยังให้น้ำหนักไปในในทิศทางการปรับตัวขึ้นไปต่อได้อยู่นะครับผม ก็ยังไงก็บริหารความเสี่ยงนะครับเทรดเทรดด้วยความระมัดระวังบริหารความเสี่ยงไว้เสมอนะครับผม อันนี้ก็เป็นภาพรวมเซตประจำวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆ ที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ
It's caught in the crossfire.